ตรงนี้สีชมพูเดี๋ยวสีเหลืองอยู่ตรงนู้นใครดูเซ็นทรัลบ้างเมื่อกี้
อ่า สีเหลืองอยู่ตรงเหลือง
สีเหลืองมานี่ฮะ
ใครใครอ่ะใครอยู่
ชมพู
เหลือง
สีอะไรนะฮะ
นี่เหรอ
อันนี้ใช่ไหมเร็ว
คอปเปอร์ครับ
อันนี้คือ อ่า นี่แหละ สีชมพูฝั่งนี้ ถูกต้องเลย อันนี้ member ถูกต้องเลยนะฮะ อันนี้เป็นการแบ่งทีมนะครับ แบบสุ่มมาจากเพียวริคุซึ่งตอนแรกเนี่ยอลันเราบอกให้ทุกคนเนี่ยลองทายทีมที่ชนะมาแล้ว ตอนต้น
แล้วเหรอ
เราให้เขาทายเลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ย เราจะมีกล่องให้หยอดอยู่ว่าวันเนี้ยทายว่าทีม A หรือทีม B ทีมชมพูทีมเหลืองจะเป็นฝ่ายชนะ
ทุกคนรู้ไหมครับว่าทีมไหนมีใครบ้าง
ทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วอ่าแต่ว่าแก๊ง
อ๋อ
BUS เนี่ยเพิ่งรู้ตอนขึ้นเวทีนี่แหละ
โอเค
นะครับผม เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอ่อมาดูสมาชิกของแต่ละทีมนะครับ ทีมสีชมพูนะครับประกอบไปด้วยพี่ขุนเอเอนะครับน้องจังน้องมาร์คน้องพีมแล้วก็พี่อลัน ส่วนทีมสีเหลืองเนี่ยก็คือพี่เปอร์นะครับน้องภูเน็กพี่จิน พี่ฮาร์ดแล้วก็น้องไทย ดูจากสมาชิกแล้วทุกคนคิดว่าทีมไหนจะชนะ เฮ้ย
Why why โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
no why ทำไม
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ทำไม
ทำไมทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ทำไม
แค่เพราะทีมนี้มีพี่ขุนอย่างนั้นเหรอ
อาจจะไม่ใช่เพราะคุณ
เอาอาจจะไม่ถูกเพราะใคร
อ๋ออาจจะเพราะมา
เอากลายเป็นว่า
แต่ด้วย
กลายเป็นว่าตอนนี้ขุนล้มล้างคำสาปแล้ว
ครับ อะไรนะ
คำสาปของทีมที่ทีมอยู่ทีมไหนก็แพ้ยังมีอยู่ไหม
มันก็มีอยู่บ้าง แล้วแต่เกมพี่แล้วแต่เกมอะ
แล้วแต่เกมไป แล้วทำไมถึงเป็นมาร์คกลายเป็นมาร์คแทนเหรอ
ก็พี่ยังมาร์คนั้นชนะมาตลอด
อ๋อ
ทุกๆอย่าง
ทุกทุกอย่างชนะมาตลอดอยู่แล้วอะแต่วันนี้ดูจากสมาชิกแล้วค่อนข้างสูสีนะฮะ มาพูดถึงเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับ เกมแรกเนี่ยมีชื่อเกมว่า Fresh Area เกมนี้ง่ายมาก ๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะมีกระดาษนะครับแผ่นใหญ่มาก ๆ เลย แล้วให้ทุกคนเนี่ยขึ้นไปอยู่บนกระดาษ 6 คนนะฮะ อันแรกเลยว่าแรกเนี่ยอาจจะง่าย ๆ พอ 5 วินาทีอยู่ได้ปุ๊บเราจะมาพับครึ่ง แล้วก็ขึ้นไปอยู่ใหม่อ่าแล้วก็จะพับไปทีละทบทีละทบทีละทบ จนกระทั่งมีทีมหนึ่งที่ล้มหายไปจากไป เออ มีกระทั่งมีทีมหนึ่งที่แบบเฮ้ยยืนอยู่บนกระดาษนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไป เออซึ่งที่ผมต้องบอกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเอาของรางวัลให้ดูก่อนดีกว่า ตอนที่ผมบอกอ่ะพี่อรันว่าให้คนทายว่าทีม A หรือทีม B ชนะเนี่ย เดี๋ยวคนที่ทายถูกนะครับ เดี๋ยวจะจับรางวัลขึ้นมามอบให้ด้วย นี่ เป็นเพียวริคุ photobook หูดีมากอ่ะพี่พยายามขอถือหน่อยดูดิ มีรูปทุกคนเลย ครบเลยนะ
โย
ครบเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจับแจกแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นโอเค เดี๋ยวเราอัญเชิญอุปกรณ์เล่นเกมก่อนเลยแล้วกัน เอาละครับ เกมนี้เดี๋ยวเราเล่นพร้อมกันเลยเนาะทั้งทีมชมพูแล้วก็ทีมเหลือง
ครับครับผม ครับ ได้
นี่ไหนดูกระดาษไซส์แรกโอ้ไซส์แรกใหญ่ไซส์แรกใหญ่มากอะ
อันนี้พี่กลางไหมครับ อ๋อ โอเค
นึกว่าเริ่มมา
เก๊กฮวย
อ๋อ อันนี้เลเวลหนึ่งอันนี้เลเวลหนึ่ง
ว้าไหวชิวไหวชิว
เลเวลหนึ่งสบายสบาย
เข้าเลยเหรอ
พี่อรันถามว่าต้องคืนไมค์ไหมเอาไมค์ไม่ต้องถือได้
อยู่ได้เลย
โอเคนะฮะ เอาล่ะ รอบแรกง่ายมาก ๆ นะครับ อะ ทีมสีเหลืองพร้อมไหม
ผมชนะแล้วครับเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปตรงกลางดีกว่าพี่ตรงกลาง
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย นี่ได้แล้วนี่อันนี้เนี่ยอะเดี๋ยวพี่รอบแรกขอนับเลยแล้วกันนะครับ 5 วินาทีผ่านเลเวลแรกไปแบบชิวๆหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้สบาย
โอเค
อันนี้คือเลเวลแรกสบายๆอะทีมงานครับ พับหนึ่งทบครับ
แล้วทำไมเขาเอาผมกับพี่อรันมาอยู่ด้วยกันนะ
ทำไมอะ
ก็ดูตัวดิ
มันสูงมาบาเดอร์
ทีมนู้นได้เปรียบละ
เรื่องของการยืนเนี่ย มันแบบส่วนสูงไม่ค่อยเกี่ยวหรอก
ไปเดียวได้หมด
อ่าใส่เดี่ยวได้หมด พี่ว่ามันเป็นเรื่องของความทรงตัว
ได้ได้ ได้อะ
เพราะบางทีต้องเหลือขาเดียวบ้าง เหลือแบบแค่ปลายเท้าบ้างเออ
ได้
อะ
เอาละเอาละ
พับหนึ่งทบ เหลือครึ่งหนึ่งแล้ว ลองเข้าไป อันนี้ก็ยัง ก็ดูชิวๆนะ
ง่ายง่ายอยู่
ชิวๆนะ นับเลยแล้วกันห้าสี่สามสองหนึ่งสบายสบายเลเวลสองเอ้ย
ชิวครับ ชิวจัด
ไปต่อเลเวลสามเลย
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
จะได้รู้อันเนี้ย ผมได้เป็นร้อยอะ
พวกเราลำบากมากนะ เราสองคนอะ ได้พันทบ
อุ้ยเลเวลสามเริ่มยากนะ
ไม่น่าได้แล้วเนี่ย อันนี้น่าจะน่าจะหนักทีมคนเดียวเต็มแล้ว
ถอนคำพูด
เริ่มยากนะ นับเลยไหมนับเลยไหมเลเวลสามนะครับทุกคน นับพร้อมกันนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งเฮ้ย เก่งมากเลเวลสามผ่าน เลเวลสามผ่านไป เริ่มยาก
นี่
เริ่มยากขึ้นมาหนึ่ง step
ไม่ได้แล้วอะ อันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
เลเวลสี่พี่ว่ามันปราบเซียนมากนะ มันปราบเซียนมากนะ
พี่มาร์คขี่หลังมาใครก็ได้ขี่หลังพี่มา
เอาละฝั่งชมพูเขามีการขี่หลังกันเกิดขึ้นว่ะ
ไม่ได้เหรอไม่ได้
ฝั่งนี้ดูจะ เดี๋ยวพอพี่นับก็คือยกขาขึ้นอ่าอะไรอย่างนี้กันไป
พร้อมครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่นับเลยนะ <laughs> ห้าสี่สามสองหนึ งโอเค ผ่านทั้งคู่โอเค โอเค โอเค เกือบเกือบๆนะ อันนี้ปริ่ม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 เพราะว่าเมื่อกี้ทีมสีเหลืองมีการแบบว่า เข้าขาหนึ่งอีกขาหนึ่งแบบ
สามัคคีกันครับ
สามัคคี
สามัคคี
เป็นเรื่องของทีมเวิร์ก
สามัคคีคือพัง
สามัคคีคือพลัง
อ๋อพลัง
ทบนี้ไม่มีทางอ่ะเอาเอาไงดีเพื่อน
อันนี้ต่อไม่มีทาง
ทำไมอ่ะพีม
ต่อต่อตัวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหยากจริงอ่ะ
แค่แค่เท้าผมก็เจ็บแล้วพี่
ตายเออ
ไม่แต่เกมแบบนี้มันเคยเล่นใช่ไหมน้องพีมเวลาไปเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้ ได้มั้ง
อ่ะฝั่งชมพูดูเหมือนจะเป็นเอ่อแบบแบบแท็กติกกันเอาขาเข้าไปข้างหนึ่งอีกขาหนึ่งเด้งขึ้นอ่าสีชมพูสีเหลืองก็ สีเหลืองก็คิดเรื่องของแท็กติกกันอยู่นะ ต้องคืนใหม่แล้วบางคนเอาจริงต้องคืนใหม่ คนคืนใหม่คนแรกคือคนเอาจริงที่สุดน้องเน็กนะฮะไม่เอาแล้วใหม่จะเล่นเกม ไม่พูดไม่คุยแล้วจะเล่นเกมอ้าวพร้อมนะถ้าพี่จะนับนะฮะเท้าห้ามอยู่นอกกระดาษเลยนะหนึ่งสองสามห้าสี่สามสองหนึ่งเอาโอ้โหอย่างนี้กรรมการกรรมการว่าไงฮะ
ผมชนะป่ะครับ
ฝั่งนี้ล้มก่อน
ฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนู้น
กรรมการ ไม่กรรมการบอกแล้วนะฮะว่าสีเหลืองล้มก่อน
ใครฮะ
VAR เดี๋ยว VAR มา
วี VAR
ขอปรึกษาทีมงานก่อนนะฮะทีมงานว่าไงครับ
ใครถึงพื้นก่อนดีกว่าเนี่ย
โอเคนะครับปี๊ด
อุ้ยพีทพีท
VAR บอกว่า
นกหวีดแตกนกหวีดแตก
ไม่เป็นแบกเหรอ
นกหวีดแตก
นกหวีดแตกนกหวีดแตก
น้องวี
นกหวีดแตก
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไป
เอาอีกที
VAR ตอบมาแล้วนะว่าสีชมพูเป็นฝ่ายชนะ
เอ้ย
ไม่แต่สีเหลืองล้มก่อนเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองเสี้ยววินาทีเลย
ไม่เป็นไร
ฮาร์ดโมโหบอก
ครับ
ถ้าแพ้อย่างนี้เจอวาโลได้นะ
เฮ้ย
เจอในเกม
ลากหัวอีกเหรอ ลากหัวอีกรอบ
เจอในเกมยิงปืนได้นะ โอเค ขอเสียงกับทีมสีชมพูแต่ว่านี่เป็นเพียงแค่เกมแรกเท่านั้นครับน้องๆ ยังมีหนึ่งเกมนะครับ ให้เราได้เก็บคะแนนกัน เพื่อที่จะมาแจกของรางวัลให้กับทีมที่ทายว่าทีมของเรานั้นชนะ เกมเมื่อกี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของแท็กติกเรื่องของกำลังกาย แต่บอกเลยว่าเกมที่ 2 นั้นเป็นเรื่องของดวงเพียวๆเลยฮะนี่คือชื่อเกมของเราเลย เกมที่2มีชื่อว่า ดวงเพียวๆเอ้ยเอ้ยดวงเพียวๆเฮ้ยเฮ้ย
เพียวเพียวเพียว
เฮ้ยดวงเพียวๆโอ้พี่ดวงเพลงกับมันเออไปเถอะดวงเพียวๆไม่ต้องฝีมือเพราะเราใช้แค่ดวงเพียวๆเออ
เพียวเพียว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ดวงเพียวๆ กติกาก็คือ อ่ะ เอาอุปกรณ์เข้ามาเลยครับทีมงานครับ
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวเราจะเล่นทีละทีมนะฮะ ซึ่งทีมที่ชนะจะได้เล่นก่อนใช่ไหมครับพี่มัดเดี๋ยวจะให้ทีมสีชมพูมาเริ่มเล่นก่อน กติกาง่ายมากครับ เป็นเรื่องของดวงล้วน พอถึงพอเราจะเรียกแถวชายเดี่ยว 1 2 3 4 5 6 คนแรกมาเลือกชาขาวผสมผลไม้เพียวริคุนะครับ มาวางให้ตรงช่องเช่นอันนี้
ครับ
เดี๋ยวพี่จะเป็นคนบอกว่าถูกหรือผิด เอ้าผิด พอผิดปุ๊บเอาลงแล้วไป
อ่านี่นี่นี่เฉลยแล้วนะ
ไปต่อด้านหลัง
อันนี้คือเฉลยแล้วนะเมื่อกี้
ใช่ใช่
จำได้นะ
ถ้าผิดก็ไปต่อ แล้วก็ถ้าถูกเนี่ยจะได้เดาต่อไปเรื่อยๆ เกมนี้เป็นเรื่องของดวงและเป็นเรื่องของเวลา เดี๋ยวทีมงานจะจับเวลาด้วยว่าทีมไหนจะทำได้ถูกต้องทั้ง 6 รสชาติได้เร็วกว่ากันนะฮะ ทีมสีชมพู เราเรียงเลยว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อน เออ ได้ครับ ทีมงานบอกว่าฝากบอกด้านชั้นสองชั้นสามระวังของร่วงลงมา มีอะไรร่วงลงมาครับเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรที่ร่วงลงมาอาจจะเป็นอันตรายอาจจะโดนหัวคนข้างล่างได้นะฮะ เราเล่นหูเล่นตาอะไรทีมไหนเล่นหูเล่นตาใหม่ <laughs> ชอบเล่นหูเล่นตา ทีมงานพร้อมจับเวลาไหมฮะ ดวงเพียวๆนะหกคนนี้นะ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนบอกว่าถูกหรือผิด ถ้าผิดก็ไปต่อข้างหลัง พี่พร้อมไหมโอเค
อันแน่
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ดวงเพียวๆกับเพียวพี่โครับ จับเวลาครับ เฮ้ย ถูก
ไปไปคนต่อไปคนต่อไป
ต่อเลย
คนต่อไปคนต่อไป
อะโอเค
ไม่ใช่
อันนี้ผิดแล้วอ่าผิดแล้วไปต่อ
เอาได้ต่อได้ต่อ อ่าโดด
อ่า เฮ้ย ผิดผิด
ไปเลยไปเลยรัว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 
เฮ้ยถูกถูก
เอไปเอไป
อันนี้ผิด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 
พีทพีทพีท
เออ พี่ขุนเอา
เราทำได้เพื่อน
ผิดผิดอะถูกถูกอะเฮ้ย ถูกอีก เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยถูกอีก เฮ้ย เก่งมาก
โอ้
กดเลย
โกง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 พี่โกงโกง
โอ้โอ้โอ้
โกงอะไรโกงอะไรโกงเกี่ยวไม่โกงไม่โกง
โกง เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ผิดแล้วจะต่อไหมผิดแล้วแต่คุณเปลี่ยน
อะไร ไม่โกงผมยังไม่วาง
เปลี่ยนเปลี่ยน จริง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 
ผมยังไม่วางลงบนกล่อง
ผิดไปแล้วพูดผิดไปแล้ว
Everybody everybody calm down calm down
VR เขา VR
we are โอเค
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ไม่มีไม่มี
ข้อคอรหาของน้องเน็กคืออะไรครับ
เมื่อกี้นี้ผมเห็นพี่ขุนหยิบสีส้ม
อ่าฮะ
ผมยังไม่วางบนลงกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอจำเลยพูดก่อนแป๊บนึงพี่พี่วางสักอันหนึงแล้วพี่ท็อปพูดว่าผิด
อะ เออ
ยัง
แล้วแล้วพี่ท็อปค่อยพูดว่าถูกยังอ่าแต่แต่คุณเฉลยแล้วไงว่าผิด
อ่าใช่ใช่ ใช่
ก็ต้องวางแล้วปะ
เออว่ะ
เออจริงอันนี้จริง
ไม่ผมยังไม่วางลงบนกล่องผมกำลังแบบเอ้ย
แต่แต่แต่
แต่พี่บอกก่อน
คุณรู้แล้วไงว่ามันผิดคุณก็เลยเปลี่ยนใช่ไหมล่ะจริงครับจริงครับ
อ่า เฮ้ย มีเหตุผลนะ นี่มีเหตุผลนะ
อ่า
ขอปรึกษาทีมงานก่อนเวียปิด
ปรึกษาใครผมอยากดูเองอะ
มันจริงจังกันอย่างนี้ไงเวลาเล่นเกมอ่ะ
ให้ให้ผมชนะสักเกมบ้างเหรอพี่ เออ
บัสกับการแข่งขันนะครับ ทุกคนเป็นสิ่ง ที่
But is twelve
แบบไหน
แบบใด
แบบใด
VAR มาแล้วครับปิ๊บทีมงานบอกว่า ต้องขอยกผลประโยชน์ให้กับจำเลย
โอ้
เพราะว่าเขายังไม่วางไปเต็มมือ
เดี๋ยวใครคือจำเลยนะผมไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่
เอาเลยเอาเลยกล้องจับอยู่อะ เดี๋ยวดูกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย ชนะเลยชนะเลยชนะเลย
ถ้าจะโกงและชนะก็เอาเลย
เออ
จริง
เออ
รู้สึกภูมิใจไหม
เออ
ภูมิใจ
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่เคยเห็นพี่จินเป็นอย่างนี้เลย
มันเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอ
มันเป็นอย่างนี้แหละ
อะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูแค่นี้
อะเดี๋ยวรอดูทีมนี้ เพราะว่ายังชนะได้อยู่ ยังชนะได้อยู่เขาทำเวลาไปพอสมควร
โอเคครับ
ถ้าทีมนี้ทำได้น้อยกว่าก็ชนะไปเลย
ได้ครับ
โอเคนะฮะ โอเค อะเดี๋ยวพี่ไปอยู่ฝั่งนี้
มา
ดวงเพียวๆนะฮะ ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องดวงเพียวๆแล้ว เรื่องเริ่มมีอารมณ์มาเกี่ยวข้องนะฮะ
อารมณ์เพียวๆ
อารมณ์ล้วนๆเกมนี้ เปลี่ยนชื่อเกมใหม่อารมณ์ล้วนๆ
อารมณ์ล้วน
โอเค ดวงเพียวๆนะครับ
อันนี้ดวงเพียวๆนะ
ทีมสีเหลืองพร้อมไหม
พร้อมครับ
ทีมงานครับ ดวงเพียวๆ จับเวลาครับ ถูกเลย
เออเปอร์เร็วเปอร์เร็ว
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
ๆเฮ้ยเฮ้ย
เปอร์เร็วเปอร์
เฮ้ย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 
เฮ้ยถูกเลย เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อ้าวอันนี้ผิด อันนี้ผิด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 
เราลงผิดเราลงผิดเราลง
อารมณ์ล้วน
เฮ้ย ถูกเลยบ้าแล้วครับ บ้าแล้ว เฮ้ยบ้าไปแล้ว
เร็ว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 
ถูก เฮ้ยถูกถูกเฮ้ยเอ้าเอาเอาหมดเลย
เอ้าเฮ้ย คนเราดวงดีไม่ได้หรือ
ๆกรรมการกรรมการเพีย
เฮ้ย
ไปเบียร์หน่อยกรรมการ
เพีย
เฮ้ยแต่แต่ผมว่าเมื่อกี้ก็ขาวสะอาดดีนะ
เนี่ยขาว
ไม่ไม่ไม่
ยังไง
โกงเห็นเห็น
ยังไงฮะยังไงยังไง
ยังไงเห็นว่าไง
ยังไง
เห็นอะไรเอาเห็นอะไรพูดเลยเห็นด้านหน้าเห็นด้านหน้า
เราอยู่ข้างหลัง
ไม่เห็น
อ๋อด้านหน้าบอกม่วงม่วงซ้ายม่วงขวาตรงเนี้ย
โอ้พี่บอย พี่บอยไปเลยพี่บอย
ของผมไม่มีนะฝั่งเนี้ย
เรามาฟังเรามาฟังผู้ถูกกล่าวหาด้านหน้าได้ช่วยเขาไหมฮะ
นี่
สาบาน
VPR มา VPR
Liar
เขาสาบาน
โซะ
Liar
โอเค VR
เวลาเวลา
เรามีกล้องที่จับมาที่คนตรงนี้ด้วยนะฮะ
อ่ามี เอาไปดู
นี่คือภาพ VR ฮะ
ลายเยอะลายเยอะ
โอเค ผมได้ทำการดู VAR มาแล้วนะฮะ เขาบอกว่าฝั่งด้านหน้าเนี่ยไม่ได้ช่วยจริง ๆ
เฮ้ย
เป็นเรื่องของฝีมือและเป็นเรื่องของดวงของฝั่งสีเหลืองจริง ๆ
โอ้โห จริง
เพราะฉะนั้นผมขอประกาศเวลานะครับ ทีมสีชมพูทำเวลาทั้งหมด 37 วินาทีครับ และทีมสีเหลืองทำไป เขา 37 ฝั่งนี้ทำไป 18 วินาทีชนะไปครับโอ้โห ดวงเพียวๆ
นี่นี่คุณพูดมาผม
ดวงเพียวๆนะฮะนี่คือแสดงว่าเกมสองเกมนี้เนี่ยก็เสมอกันไป คนละหนึ่งแต้ม ทีนี้ต้องทำยังไง ถ้าเสมอกันเป่ายิงฉุบเอาแล้วไง
เอาละ
เอาแล้วไง กลเม็ดไทยบ้าน
มา
เกมที่มันแบบเป็นพื้นบ้านแบบเนี้ยต้องส่งคนนี้มาเลย พี่จินครับเชิญครับ
ไปพี่วุฒิไปอาจจะโกงยังไงรอดูรอบนี้อ่า
มาดิเออะ
อันเนี้ยไม่มีทางโกงได้
เป่ายิงฉุบภาษาเกาหลีนี่เขายังไงนะ
ให้ไปโบะ
เอา
ให้ใบโบ
ใช่ใช่ใช่
ให้ไปโบะ
ให้ใบโบ
อ่าโอเคเอางี้
เอาใบโบ
เพื่อความแฟร์เดี๋ยวพี่จะทำยังไงดีให้มันออกพร้อมกันอะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋า
เป่ายิง
ฉุบฉุบ เป่ายิงฉุบอย่างเงี้ยนะ
ยันยิงยาวปากกระ
ยะยันยิงยาวปากกระเป๋า
ยาวปากกระเป๋ายิง
เอาตรงตาม beat เลย
ยันยิงยาวยิงอยู่อะ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงออกเลยโอเค
ถูกออกเลย
อ่ะเป้าเดียวเลยนะ
เอาเดียวนะ
เดี๋ยวพี่จะออกอันนี้นะ
อ่า
เออยากชนะอยากอยากอยากชนะบ้างเลย
เออวัดใจใครเหลี่ยมดูเลย
อันนี้คือ psychology เลย พี่จินบอกว่าจะออกค้อน พี่เอมีอะไรจะพูดกับเขาไหม
ได้ครับ ไม่บอกด้วย
ได้พี่จะออกอะไรก็ออก โอเคห้าสี่สามสองยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ้า
อย่าเป็นเหลี่ยมกูดิเราอะ
และทีมที่ชนะได้แก่ทีมสีชมพู
เอาเลย เอาเลย อันนี้ข่าวซ่านะ อันนี้ข่าวซ่าคุณจะมาแบบว่า มาอะไรกับเขาห่วงโซ่อาหารครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมผมยอม
ผมยอมยอมเออ
ยอมจริงเพราะว่าลูกทีมผมเหลี่ยม ผมทำอะไรไม่ได้จริง
ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ต้องมาตัดสินกันที่เกมสุดท้ายอย่างเป่ายิงฉุบเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าทีนี้ก็ได้ผลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทีมสีชมพูเนี่ยเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกรางวัลให้กับทีมสีชมพูกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้
อ่า
BUS ทั้ง 12 คนเนี่ยลงไปพักผ่อนใส่ ear monitor กันซะหน่อย เพราะวันนี้เนี่ยมีบทเพลงมาฝากให้กับ BUS ด้วยนะฮะขอเสียงกับ BUS ทั้ง 12 คน สนุกไหมฮะ เหนื่อยไหมฮะ เหมือนกันเลย แค่ดูเด็กๆ